คุณเจเผลอเรียกใช่ไหม มีไปอย่าเรียกอย่าเรียกเราต้องการการ standby ครับการให้น้องหมาครับโฟกัสอยู่กับเราตลอดเวลา หลังเส้นนะคุณเจแล้วก็ให้โทบี้ยืนซ้ายมือสวยๆเลยนะครับปึ๊บหย่อนดึงหย่อนดึงหย่อนจนกว่าแกจะยอมอยู่ซ้ายมือแล้วก็ยอมนั่งโอเคพอแกอยู่ซ้ายมือปุ๊บก็หย่อนใช่เนี่ยนั่งหมอบรุด defense แล้วก็มีแอบมอง มีอาการเครียดนะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองสองอย่างเมื่อกี้โทบี้เป็นหมาน้องหมาที่ชอบสำรวจชอบคนถูกไหมถ้าเขารู้สึกไว้ใจคุณเจไม่รู้สึกว่าเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาต้องสำรวจคนแปลกหน้าเดี๋ยวผมจะเดินรอบคุณเจกับกระทืบเท้าเขาจะต้องแค่มอง หย่อนนิดนึง ใช่นั่งหรือหมอบรู defense เห็นไหม eye contact เวลามองก็คือจะยกหน้ามองครับมันจะไม่มองด้วยตาถ้ามองด้วยตาแสดงว่าเขามองเหมือน boss มองลูกน้อง
อืมใช่ใช่ใช่บ้าน
แต่ถ้าเขามองเป็นลูกน้องมอง boss จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมมองยกหน้าครับนี่คือความใส่ใจที่น้องหมาควรจะเกิดขึ้นเองนี่คือช่อง behave นะไม่ใช่ obedience นะ obedience นะเราต้องใช้ขนมในตัวล่อพร้อมไหมเดี๋ยวผมจะเดินรอบคุณเจนะแล้วคุณเจไม่ต้องขยับไม่ต้องทำอะไรนะผมจะลองดูว่าโทบี้ครับเขารู้สึกไว้ใจคุณเจไหมผมก็จะเดินเฉียดนิดนึงนะครับ อันเนี้ยคือการเฝ้าระวังคุณเจดึงเลย ดึงเลยดึงเลยดึงเลยดึงแล้วหย่อนซ้ายมือเท่านั้นดึงแล้วหย่อน ใช่ดึงแล้วหย่อนเนี่ยเดินหนีปุ๊บแล้วก็ดึงหย่อน ได้ไหมได้ไหมอึ๊บดึงแล้วก็หย่อน ใช่ให้เขายืนคู่กันเสมอครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาโตมา30โลอ่ะเดี๋ยวมันจะลำบากถ้ามาฝึกตอนโต ลองดูนะครับ จะกระทืบเท้ามานะ ตกใจแต่ไม่ขยับเห็นไหมความเป็นลูกหมามันมีครับมันตกใจจริงแต่มัน